วิปากฌาน จตุกนัย เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ฌานสี่คือ หนึ่ง ปฐมฌาน สอง ทุติยฌาน สาม ตติยฌาน สี่ จตุตถฌาน เจ็ดร้อยสามสิบสอง ในฌานสี่นั้นปฐมฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้เจริญมัคคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงรูปภพ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวก อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านั้นชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ อันเป็นวิบาก เพราะรูปาวจรกุศลกรรม อันได้ทำไว้แล้ว ได้สั่งสมไว้แล้วนั้นแล มีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวก อยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์ห้าคือ วิตก วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ปฐมฌานวิบาก ธรรมทั้งหลายที่เหลือ เรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน ทุติยฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ เจริญมัคคปฏิปทา เพื่อเข้าถึงรูปภพ บรรลุทุติยฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ มีความผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบ ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดจากสมาธิอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล ภิกษุบรรลุทุติยฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ อันเป็นวิบาก เพราะรูปาวจรกุศลกรรม อันได้ทำไว้แล้ว ได้สั่งสมไว้แล้วนั้นแล มีความผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบ ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดจากสมาธิอยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์สามคือ ปิติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ทุติยฌานวิบาก ธรรมทั้งหลายที่เหลือ เรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน ตติยฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ ละถึง นี้เรียกว่า ตติยฌานวิบาก ธรรมทั้งหลายที่เหลือ เรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน จตุตถฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ ละถึง นี้เรียกว่า จตุตถฌานวิบาก ธรรมทั้งหลายที่เหลือ เรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน